สอนเช็คประกัน CPU Intel ทุกรุ่นนะครับ พร้อมเดี๋ยวจะสอนวิธีการเคลมตรงจาก Intel ด้วย มีรถมารับถึงหน้าบ้านแล้วที่สำคัญไม่มีกล่องมีแต่ตัว CPU ก็สามารถเช็คและเคลมได้ พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนนะครับ ในวิดีโอนี้ ADBIG จะมาสอนวิธีการเช็คประกัน Intel CPU นะครับ รวมถึงสินค้า Intel ในหลาย ๆ รุ่นด้วย และเดี๋ยวจะสอนวิธีการเคลมนะครับ ส่งเคลม CPU Intel ตรงโดยที่ไม่ต้องส่งผ่านดิสตี้โดยที่ไม่ต้องขับรถนั่งรถไฟฟ้านั่งเรือนั่งรถเมล์ต่างๆ ไปเคลมที่ดิสตี้เลยนะครับ เพราะวิธีนี้เนี่ยเขาจะมีขนส่ง FedEx เนี่ยมารับถึงหน้าบ้าน รอรับสินค้าหน้าบ้านได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้องทำอย่างไรนะครับ แต่ก่อนอื่นคุณต้องมีมือถือหรือคุณต้องมี PC นะ เดี๋ยวไปดูกัน มาเริ่มกันที่วิธีการเช็คประกันกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเข้าไปเว็บไซต์นี้เลยครับ supportticket.intel.com ผมจะแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างตรงนี้นะครับ เข้ามาปั๊บ อันดับแรกยังไม่ต้องทำอะไรนะฮะ ให้ล็อกอินหรือสมัครสมาชิกก่อนนะครับ วิธีการสมัครสมาชิกก็เข้าไปที่รูปคนตรงนี้นะครับ ด้านขวามือด้านบนตรงนี้ แล้วก็จิ้มไปที่ sign up here นะครับ create an account ครับ เราก็กรอกข้อมูลต่างๆได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ชื่อจริง นามสกุล อีเมลนะครับ ชื่อ user นะครับ password นะฮะ ซึ่ง password เนี่ยจะต้องมีตัวเล็กตัวใหญ่ แล้วก็มีตัวอักขระพิเศษด้วยนะครับ เลือกประเทศนะ อันนี้สำคัญนะ ต้องเลือกเป็นประเทศที่เราอยู่นะครับ ในที่นี้ก็คือประเทศไทยเนาะ ภาษาที่เราใช้นะครับ แนะนำว่าถ้าเป็นคนไทยก็ให้เลือกภาษาไทยเอาไว้นะครับ ถ้าเป็นตุรกีก็เลือกภาษาตุรกีก็แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นก็นี่ครับใส่เบอร์ติดต่อนะครับ โดยใส่รหัสประเทศด้วย ในประเทศไทยก็จะเป็นบวก 66 นะครับ ใส่เบอร์โทรเนาะ แล้วก็ next step เพื่อการสมัครได้เลยนะครับ หลังจากนั้นพอได้ user ได้ password มาแล้วเนี่ย ก็ให้เราทำการ login นะครับ ล็อกอินกันได้เลย หลังจากล็อกอินเสร็จแล้วให้เรากลับไปที่หน้าเดิมนะครับ เขาจะมีหลักๆอยู่ด้วยกัน 2 จุดนะครับ กรอบด้านซ้ายคือ request support นะครับ กรอบด้านขวานี่คือ check warranty coverage ด้านซ้ายเนี่ยกรณีที่คุณรู้ระยะเวลาประกันอยู่แล้วนะครับ ส่วนด้านขวานะครับคือกรณีที่คุณยังไม่รู้ระยะเวลาประกันของ CPU ของคุณนะ ให้เข้าที่ตรงนี้เลย check warranty coverage เพื่อเช็คประกันก่อนนะครับหลังจากนั้นให้เลือก Product ให้เลือกสินค้าที่จะทำการเช็คประกันนะฮะหรือจะทำการเคลมนั่นเองนะฮะ ให้เลือก processor นะครับ เพราะว่าเราจะใช้ CPU กันเป็นหลักนะครับ โดย processor เนี่ยเลือกเสร็จแล้วปั๊บเราใส่ตัวนี้เลยนะครับ เป็น code number 2 ตัว ด้านซ้าย batch number เนี่ยจะอยู่ที่ขอบด้านข้างนะครับ ที่เป็นตัว label นะครับของตัว CPU แล้วก็ ATPO นะครับหรือ Serial Number เนี่ยจะอยู่ที่กล่องเหมือนกันนะครับอยู่ข้างๆ Batch Number นี่แหละเราก็กรอกซะในที่นี้นะฮะเดี๋ยว ADBIG จะลองกรอก CPU ที่เป็น Core i5 11500 ก็แล้วกันนะครับเราจะใช้ SN กับตัว Batch ที่อยู่บนข้างกล่องก่อนนะครับเดี๋ยวลองใส่เข้าไปดูซิ Batch Number นะครับ V102E129 นะครับ Serial Number นะครับเป็น 81D15 L0201099 นะครับพอเราใส่เรียบร้อยกดเช็ค Product รอสักครู่นะฮะ นี่เลย Product ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับแต่กรณีนี้เนี่ยจะสังเกตเห็นว่า estimate warranty เนี่ยหรือระยะเวลาการรับประกัน เหมือนย้อนยุคเลยฮะเข้าไปสู่ยุคโรมันนะฮะเป็น July 11นะครับหรือว่า11กรกฎาคมปี1481นะฮะ พอเช็คเสร็จแล้วเนี่ยจะเห็นว่าปีมันเพี้ยนใช่ไหมฮะอันนี้ไม่ต้องกังวลไปเพราะว่า มัน นะครับในส่วนของเว็บไซต์นะครับอันนี้เราจะเห็นตัวระยะเวลาการรับประกันเรียบร้อยแล้วถ้าเราจะไปขั้นตอนต่อไปก็คือการ support หรือการส่งเคลมนะฮะก็ให้ติ๊กหัวข้อ request support for select product กันเลยนะครับแต่ตรงนี้มีจุดหนึ่งนะครับกรณีที่เพื่อนๆเนี่ย CPU ของเพื่อนๆไม่มีกล่อง แม่ทิ้ง เมียทิ้งน้ำท่วมหายหรืออะไรก็ตามแต่ไม่มีกล่องไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าที่หน้า CPU ทุกตัวนะครับของ Intel เขาจะมีเลขนะครับตัว FPO หรือ Batch Number เนี่ยจะอยู่ล่างสุดนะครับซึ่งเป็นรหัส V102E129 นี่แหละจะตรงกับตัวกล่องนะครับส่วน Serial Number อันนี้จะมีความลับนิดนึงเหมือนเป็น spy เหมือนเป็นสายลับเลยเพราะ Serial Number เนี่ยเขาจะมีแต่เลขหลังจำนวนทั้งหมด5ตัวนะครับในที่นี้คือ 01099 ไอ้เลขตัวนี้อยู่ตรงไหนเลขตัวนี้จะอยู่ตรงมุมนะครับจะอยู่ตรงขอบของ CPU ทุกตัวนะครับโดย Serial Number นะครับของแต่ละ CPU จะไม่เหมือนกันนะฮะอย่างกรณีนี้อย่างรูปที่โชว์อยู่นะครับ01099 ก็คือเลขหลังตรงนี้นะครับ กรณีว่าเราไม่มีกล่องนะเราใช้แค่นี้เราเช็ค Product กันอีกรอบหนึ่งนี่ฮะรอสักครู่อันนี้คือเช็คจากตัว CPU โดยตรงโดยที่ไม่มีกล่องนะฮะ ก็ จะเจอกับ วันแบบเดียวกันเลยนะครับวันเดือนและปีก็เพี้ยนเหมือนกันนะครับ ส่วนเลข serial number เนี่ยพอเรากดเช็คปุ๊บเขาจะมาแบบเลขเต็มให้หมดเลยนะครับเป็นรหัสเป็นเลขเต็มเลย กรณีเดี๋ยวลองให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นตัว Core i7 รุ่นดึกดำบรรพ์นะฮะ i7 8086 ของ ADBIG เองนะฮะเดี๋ยวเราจะลองเช็คโดยใช้จากตัว CPU นะครับ Batch Number นะครับเป็น L804 E 384แล้วก็ serial number กรณีไม่มีกล่องให้ดูที่ขอบนะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างแบบดูยากหน่อยนะครับ 04324 04324อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเจอไหมนี่ฮะ เจอปกตินะครับ แต่เซิร์ฟยังเอ๋ออยู่ <laughs> เซิร์ฟยังเอ๋ออยู่นะครับ เจอรหัส serial number แบบเต็ม เจอรหัส batch number แบบเต็มเรียบร้อยนะครับ กรณีนี้เราเช็คประกันเรียบร้อยแล้วว่าประกันถึงเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ ในส่วนนี้ไม่ต้องกังวลไป ถึงแม้ตัวประกันเนี่ยมันจะโชว์แบบนี้ แต่ตอนที่เราส่งเคลมเนี่ยเดี๋ยวทาง service เขาจะเช็คแบบละเอียดให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนี้เราก็กดได้เลยนะครับ กดส่งเคลมได้เลยนะฮะ request support นะ อันนี้ก็คือขอความช่วยเหลืออะไรต่างๆนะครับ พอเข้ามาถึงหน้านี้แล้วนะครับ ในหัวข้อ request support ก็แจ้งปัญหาในการใช้งานได้เลยว่าเราเจออะไรอย่างไรบ้างนะครับ หัวข้อที่1นะครับ ตรงนี้เขาเขียนว่า I need help with นะครับ อันนี้เขาก็จะถามนะครับว่าคุณต้องการการสนับสนุนด้านใดนะครับ หัวข้อที่ 1 ก็คือให้เราเลือกตรงนี้นะฮะ a product or service I already own or use นะครับ ให้แจ้งว่านะครับ product ของเราเนี่ยเป็นของเราหรือเราใช้ตัวนี้อยู่นะแล้วก็ต่อมานะครับ How would you like to find your product or service ตรงนี้ก็คือให้เรากรอกนะครับรหัสต่างๆ ที่เราได้มาเมื่อกี้จากการเช็คประกันนะครับ เราในกรณีนี้ผมใช้เป็น i7 8086K นะ กรอกมาอีกรอบเลยครับ L804 E 384นะครับ แล้วก็ 04324 04324 เลือกเป็น processor นะครับ เช็ค product เมื่อกี้ใส่เลขผิดตัวหนึ่งนะฮะ เป็น 384 นะฮะ ไม่ 394 นะฮะ เจอเรียบร้อยนะครับ ถัดมานะครับกด request ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น step 3 step นะครับ ไล่ไปตาม step ได้เลยนะครับ เขาให้บอกว่าปัญหาที่เจอเนี่ยเกิดจากอะไรหรอ ตรงนี้ก็จะเป็นหัวข้อให้ติ๊กเลือกนะครับ เพื่อที่จะบอกทาง support เขาว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้น หรือต้องการการช่วยเหลือด้านไหนนะครับ หลักๆ ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของความร้อนเกินนะครับ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของการเข้ากันของฮาร์ดแวร์นะครับ ถัดมาก็บูตไม่ขึ้น หน้าจอไม่ขึ้นนะครับ ถัดมาก็จะเป็น something else ก็คืออันนี้เราต้องระบุเองนะครับ ถัดมาเป็น feature ถัดมาเป็นอยากเช็คประกัน และถัดมาก็เป็น warranty นะครับ ในกรณีนี้ที่จะส่งเคลมได้เนี่ยหลักๆ ก็จะมีอยู่ 3 หัวข้อก็คือ overheat นะครับ นี่ overheat เสร็จเขาก็จะให้ดูว่าเฮ้ยไอ overheat เนี่ยมันเกิดจากอะไรหรือเปล่าเราลองเช็คด้วยตัวเองก่อนนะครับก็จะบอกว่าพัดลม ไม่ได้ต่อหรือไม่หมุนนะครับ ไม่ได้ทาซิลิโคนนะครับ หรือว่าจะเป็นหัวข้ออื่นนะครับ ถัดมานะครับจะเป็น compatible ซึ่ง compatible เนี่ยเราสามารถพิมพ์ภาษาไทยได้ เพราะ support จะเป็นคนไทยนะครับ ถัดมาก็จะเป็น no boot and no display นะครับ อันนี้ก็จะให้เช็คเบื้องต้นก่อนว่า เฮ้ย มันเกิดจากปัญหา user error หรือเปล่า เช่น ลืมเสียบปลั๊กนะครับ ไม่ได้เสียบแรมนะครับ ไม่ได้ใส่ CPU นะครับ หรือใส่ไม่ตรงร่องอะไรแบบนี้นะครับ กรณีที่เรามั่นใจแล้วว่า เฮ้ยไอ้ CPU ของเราเนี่ยมันเสียจริง ๆ นะ ก็คือติ๊กตรงนี้ไปเลย I have reviewed the above reason and there is still an issue นะครับ ก็คือทั้งหมดเนี่ยเราเช็คหมดแล้วนะ แต่มันก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับ แล้วก็อธิบายเพิ่มนะครับ ว่าไอ้ปัญหาเนี้ยมันเป็นยังไงนะครับ ในกรณีนี้ ADBIG จะเป็นการ test นะครับ เพราะว่า CPU ไม่ได้มีปัญหาจริงนะครับ อ่ะลอง test review นี่กด next นะครับ ถัดมานะครับเขาก็จะให้อธิบายข้อมูลเพิ่มนะครับ นี่ก็คือ CPU ของคุณนะ อธิบายหน่อยสิว่าคุณใช้อะไรแบบไหน ปัญหามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็พิมพ์ได้เลย เป็นภาษาไทยก็ได้นะ หัวข้อแรกนะครับ ปัญหาเป็นยังไงอะร้อนหรือว่าเปิดไม่ติดเลยนะครับ หน้าจอดำแบบนี้ก็แจ้งได้นะครับ ในกรณีนี้ผมขอใส่เป็น test review ไปนะนี่ถัดมานะครับ motherboard manufacturer and model ใช้เมนบอร์ดรุ่นอะไรอ่ะเดี๋ยวลองใส่ไปเป็น Z590 ถัดมาครับ RAM รุ่นอะไรนะครับ ใส่เข้าไป BIOS version นะครับ อันนี้ดูผ่าน CPU Z ได้เลยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยดูผ่าน CPU Z ได้หมดเลยแหละ test นะครับ แล้วก็ถัดมาครับ do you see a physical damage on the processor damage the product indicate the product change from its original chip อันนี้เขาจะถามว่าคุณเห็นตัว product ตัว CPU เนี่ยมีริ้วรอยหรือแตกหักเสียหายมีปัญหาอะไรหรือเปล่า อันนี้ก็ตอบไปตามความจริงเนาะ ถ้าเห็นก็ yes ถ้าไม่มีก็ no นะครับ อันนี้ก็จะให้ใส่ตัว batch number เหมือนเดิมนะครับ batch ก็จะอยู่แถวล่างสุดของ CPU ถัดมาก็ใส่เป็น serial number นะครับ บนกล่องก็ได้หรือดูบน CPU ที่เป็นตัวเลข 5 หลักที่ผมแจ้งไปก็ได้นะครับ ถัดมาก็แนบรูปปัญหาที่เกิดขึ้นแนบไฟล์ไว้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Customer Improve Program อันนี้จะร่วมไม่ร่วมก็ได้นะครับ กด submit request ไปพอ submit request เสร็จปุ๊บ เท่ากับว่าเรื่องนี้ถูกส่งเข้าไปที่ Intel Support แล้วนะครับ เรียบร้อย หลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีอีเมลเข้ามานะครับ หลักๆด้านบนนะครับ ตรงนี้ request จะเป็นเลขตัว tracking นะครับว่าหมายเลขเคสหรือหมายเลขปัญหาของเราเป็นรหัสนี้นะ create โดยใครนะครับ คนที่คุยเรื่องนี้กับ Intel คือใคร อย่างกรณีนี้ก็คือเจนรงค์ก็คือผมเอง create เมื่อไหร่นะครับ CPU รุ่นที่มีปัญหารุ่นอะไรนะครับ มีอัปเดตตอนไหนนะครับ ปัญหาเป็นอย่างไรนะครับ พอเสร็จ process เมื่อสักครู่นะครับที่เป็นการส่งเคสไปเรียบร้อย ได้รับอีเมลยืนยันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้น Intel ก็จะส่งพวกเอกสารมานะครับ เพื่อที่จะให้ FedEx เนี่ยเข้ามารับตัวผลิตภัณฑ์ตัว CPU เพื่อที่จะเอาไปเคลมนะครับ โดยหลักการของการเคลมเนี่ยก็คือ FedEx เข้ามารับนะครับ แล้วก็เอา CPU ของเราเนี่ยส่งไปเพื่อไปเช็คที่ service ที่ประเทศมาเลเซียนะครับ ถ้าเช็คเสร็จเรียบร้อยนะครับที่มาเลเซียเรียบร้อยนะครับ ตัว Product มีปัญหาจริง เขาก็จะเปลี่ยนตัวใหม่กลับมาให้เลยนะครับ กรณีที่ณตอนนี้ของขาดนะครับ ไม่สามารถหาตัวเก่าเข้ามาทดแทนได้ คุณก็จะได้ตัวใหม่ที่เป็นตัวอัปเกรดนะครับ อย่างกรณีสมมุติว่าถ้าเราส่งตัว i3 ที่เป็น 10100 ส่งไป แล้วณตอนนั้นเขาไม่มี CPU รุ่นนี้ในมือเขานะครับที่ service นะเนาะเขาก็อาจจะส่งมาเป็นตัว 10105 มาตัวที่เหนือกว่านะครับ เพื่อเอามาแก้ปัญหาในส่วนของตัว CPU ที่มีปัญหาของเราอะเนาะรวมไปถึงนะครับระยะเวลาในการ service ต่างๆ เหล่านี้นะครับเขาจะนับหนึ่งก็ต่อเมื่อทางมาเลเซียเนี่ยได้รับของเรียบร้อยแล้วนะครับกรณีระยะเวลาในการเคลมปกติจะอยู่ที่ประมาณ 7 วันนะครับแต่กรณีถ้าเป็นสินค้าอื่นเนาะถ้าไม่มีของเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก 4 สัปดาห์หรือประมาณสัก 30 วันนะครับขึ้นอยู่กับตัว product อะไรต่างๆณตอนนั้นนะครับถามว่าเฮ้ยแล้ววิธีการเคลมแบบนี้มันเร็วกว่ามันดีกว่าหรืออะไรยังไงไหมนะครับหนึ่งเลยถ้าในมุมมอง ADBIG นะ ADBIG มองว่าวิธีการเคลมแบบนี้ถ้าเราเช็คประกันได้เอง ถ้าเราส่งได้เองเนี่ยระยะเวลาจะไวกว่า กรณีที่เราเอาไปเคลมผ่าน disty ผ่านร้านค้า เพราะว่าเวลาเราเอาไปเคลมผ่านร้านค้าเกิดอะไรขึ้น เวลาเอาไปเคลมผ่านร้านค้าเนี่ยเขาก็จะต้องส่งตามระบบ คือเขาต้องรวบรวมของตามล็อตของเขา ร้านค้าส่งไปที่ผู้นำเข้า ผู้นำเข้ารวบรวมส่งไปที่ Intel ต่อ แล้วก็ Intel ส่งมาที่ผู้นำเข้า ผู้นำเข้าส่งมาที่ร้านค้า แล้วร้านค้าเนี่ยส่งกลับมาหาผู้ใช้ มันจะมี process ที่ยาวนานกว่า แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆ คือ กรณีเคลมเองนะฮะเขาจะมีรถมารับเลย เราก็ไม่ต้องเสี่ยงเรื่องของโควิด เราก็ไม่ต้องออกจากบ้านไปให้ยุ่งยาก เพราะรถมารับถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ซึ่งนี่แหละครับก็คือวิธีการเช็คประกันและการส่งเคลมตรงด้วยตัวเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ง่ายไหมฮะ ต้องบอกได้เลยว่า easy มากๆนะครับ ใครที่ CPU มีปัญหานะครับ ลองใช้วิธีนี้ดูก็ได้นะ แต่นะครับกรณีว่าถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ยว่าเฮ้ย CPU เรามีปัญหาจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ามันเกิดจากอุปกรณ์อื่นหรือเปล่า เพื่อนๆสามารถโทรไปสอบถามทาง call center ได้นะครับ เป็นของ Intel เลยนะครับ เป็นสำนักงานใหญ่เลย เป็น call center ภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวเบอร์จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ กรณีที่ คอมเพื่อนๆมีปัญหาเราใช้ CPU Intel อยู่ลองไปโทรปรึกษากันก่อนได้เผื่อเขาจะช่วยแก้ปัญหาเบื้องต้นให้ได้นะครับแต่ถ้ามันมีปัญหาจริงๆส่งเคลมตรงก็ถือว่าไวกว่าแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ซีเรียสนะครับไม่ได้แบบรีบใช้อะไรมากมายไม่อยากวุ่นวายไม่อยากคุยไม่อยากอะไรอย่างเงี้ยส่งผ่านดิสตี้ส่งผ่าน dealer หน้าร้านต่างๆเหมือนเดิมก็ได้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์กันบ้างไม่มากก็น้อยนะครับครั้งหน้าอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรพิมพ์ไว้เลยใต้คอมเมนต์แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ได้ในวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ